สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรับชมและเพื่อนมิตร ของผมนะครับ วันนี้เทปนี้นะฮะ คลิปนี้ ผมจะพูดต่อจาก คลิปที่แล้วที่พูดถึงเรื่องการที่คนที่อยากเป็นนักเขียนเนี่ยจะทำอย่างไร นะฮะ ผมได้พูดแนะนำจากประสบการณ์ของผมไปส่วนหนึ่งแล้วว่า เบื้องต้นก็คืออ่านหนังสือให้มาก แล้วก็การลงมือเขียนนะฮะ โดยนำเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่เขียนหนังสือมาเล่าให้ฟัง แต่เรื่องของการเขียนอย่างไร ถึงจะประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านต้องการอยากรู้จริงๆนะฮะ ก็เลยต้องพูดให้จบกระบวนยังไม่จบนะเมื่อวานนี้ฮะเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ทีนี้นะครับ ที่ผมแนะนำว่าให้อ่านมากๆอ่านจนอยากเขียนเนี่ย อ่านมากๆ อ่านเพื่อ คืออ่านในผมจะเน้นเรื่องการอ่านเรื่องงานเขียนงานประพันธ์ ก็เป็นส่วนมากนะฮะ ถ้าท่านอ่านงานหลายๆแนวหลายๆคนแนวพาฝันแนวเพื่อชีวิต แนว สยองขวัญแนวเที่ยวป่าแนว งานผีงานสางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่านมากต่อมากเนี่ย ในการอ่านทั้งหลายเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าท่านจะชอบแนวไหน มันถูกกับ อัธยาศัยของท่าน นะฮะของ คนที่อยากเขียน ท่านอ่านอย่างนั้นนะฮะ ในการอ่านจริงๆผมยังไม่ได้พูดถึงเมื่อวานนี้ก็คือว่า อ่านหนังสืออย่างอื่นด้วยนะฮะ หนังสือกฎหมายหนังสือประวัติศาสตร์ หนังสือบุคคลสำคัญของโลกหนังสือความรู้ทางแพทย์หนังสืออะไรต่างๆเนี่ย คือนักเขียนต้องรู้รอบรู้ลึกรู้จริงรู้กว้าง ไม่ใช่รู้แต่เพราะว่า รู้แต่เรื่องนวนิยายหรือเรื่องสั้นหรือบทกวีเท่านั้นนะ เพราะเวลาท่านไปเขียนจริงๆมันจะต้องได้นำความรู้นั้นมาใส่ อย่างถ้าท่านจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาในโรงในศาลเนี่ยท่านจะต้องรู้ว่ากระบวนการพิจารณาคดีอาญาเป็นยังไง การพิจารณาคดีแพ่งเป็นยังไง อะไรแบบนี้ มันต้องมีข้อเท็จจริงที่ท่านเขียนได้ถูกต้องแต่ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ไปทุกเรื่อง เรื่องอะไรที่ท่านไม่รู้ท่านถามผู้ท่านผู้รู้ได้ถ้าท่านไม่แน่ใจอย่าเขียนสุ่มดุยๆไปนะ เขียนผิดเขียนอะไรไปแบบจงใจหรือว่าเรินเร่อนี่มันจะทำให้งานของท่านนี่มีปัญหา ถ้าผิดได้ไหมผิดได้ผมก็ผิดนะบางทีก็เดา นะครับอย่างผมไปเขียนในป่าเนี่ยผมจะเอาตำราที่ไหนไปล่ะผมไม่ได้แบกหนังสือไปจากในเมืองฮะ แต่โดยสรุปคืออ่านให้เอาความรู้ให้กว้างที่สุดอ่านทุกเรื่องทุกแนว ทุกเล่ม เพื่อที่จะบรรจุความรู้ต่างๆ สรรพวิชาอยู่ในตัวของท่านที่เป็นนักเขียน ทีนี้ครับ จะมาพูดถึงเรื่องงานเขียนโดยตรงเลย คือท่านอ่านหนังสือวรรณกรรมเนี่ย หรือว่าบทกวี หรือรูปแบบศิลปะกรรมศิลปะวรรณกรรมเนี่ยนะฮะ มันมีสิ่งที่ท่านจะต้องอ่านลึกลงไปกว่าอ่านธรรมดาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ท่านจะต้องตั้งคำถามว่า ท่านอ่าน หนังสือเล่มนี้เขียนถึงอะไร เขาเขียนถึงอะไร เนื้อหานะฮะ คำว่าเขียนถึงอะไรคือเนื้อหานะเขียนถึงชีวิตของโสเภณีโทษนะฮะผู้หญิง ขายตัวอย่างนี้เขียนถึงนักการเมืองโกง หรือเขียนถึงความยากจนข้นแค้นหรือเขียนถึงความรัก นี่คือเขียนถึงอะไร นี่คือเขียนถึงอะไรเป็นเรื่องเนื้อหา นะฮะ ส่วนรูปแบบ ศิลปะวรรณกรรมนี่มันก็มีทั้งมีประกอบด้วยรูปแบบทางศิลปะนี่ก็คือว่ามีทั้งรูปแบบและเนื้อหา เมื่อท่านมีเนื้อหาที่จะเล่ามีเรื่องที่จะเขียนแล้วว่าจะเขียนถึงสิ่งนี้แหละ ท่านก็ต้องมาคิดถึงเรื่องท่านจะนำเสนอแบบไหน จะเล่าเรื่องนะพูดง่ายๆท่านจะเล่าเรื่องแบบไหน ท่านเขียนเป็นเรื่องสั้นหรือเขียนเป็นนวนิยายไอ้ตรงนี้เป็นเรื่อง ศิลปะ เป็น รูปแบบครับ เนื้อหาพูดไปแล้วนี่คือรูปแบบทางศิลปะ ที่ท่านจะนำเสนอทั้งรูปแบบและเนื้อหาต้องให้สอดคล้องกลมกลืนกัน นะฮะ ต้องสอดคล้องกลมกลืนกันนะ อันที่สาม เมื่อท่านได้เนื้อหาได้รูปแบบที่จะนำเสนอแล้ว ท่านก็ต้องมาท่านจะเล่าเรื่องแบบไหน หรือการเขียนท่านจะเขียนแบบไหนท่านรู้แล้วว่าท่านจะเขียนนวนิยายแบบนี้แหละ ถ้าเกิด ท่านก็มากำหนดเอาตรงนี้ว่าจะนำเสนอ ในรูปแบบนี้แหละ ทีนี้งานวรรณกรรมที่ดีหรือว่าที่ว่ามีวรรณศิลป์นี่รูปแบบและเนื้อหาต้องมีความงดงามมีความผสมกลมกลืนกัน แต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งครับ ก็คือว่า ท่านจะต้องมีความคิดในงานนั้นด้วย ท่านเขียนถึงรูปแบบเนื้อหาแล้วคนอ่านที่อ่านหนังสือจะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่าคนคนนี้เนี่ยเขียนถึงเรื่อง เนี่ยเขาคิดอย่างไร ไอ้คิดอย่างไรหรือความคิดในงานนี่สำคัญที่สุด นะฮะ คิดอย่างไรเนี่ย แต่ว่าถ้าท่านนำเสนอในเรื่อง เรื่องลมไม่ได้เอาสาระไม่ได้เอาความคิดไม่ได้คิดจะไปชี้แนะชี้นำอะไรหรือสะท้อนความคิดอะไรที่แหลมคมก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องเริงรมย์แนวพาฝันก็เขียนได้ หรืออะไรต่างๆมันมีหลายแนวนักงานเขียนนี่ท่านเขียนเรื่องป่าได้เขียนเรื่องผีสางได้ท่านเขียนเรื่องบู๊ตื่นเต้นได้ที่ว่าแอคชั่นนะ เรื่องนั่นนะเรื่อง อะไรอย่างเนี้ย นะครับได้ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่ง ในการเล่าเรื่องมันมีมุมมอง เรื่องที่ท่านมีเนื้อหาที่ท่านมีรูปแบบที่ท่านจะเขียนถึงเนี่ยมันต้องมีมุมมองด้วย ท่านจะเล่าเรื่องแบบไหน นี่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นศิลปะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับตัวประสบการณ์ตัวเองก็คือว่าผมมีเรื่องนี้นะฮะเรื่องคำอ้ายเนี่ยต้องยกตัวอย่างนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ผมผูกพันและเป็นเรื่องแรกที่ผมกล้านำเสนอ ก็คือว่า เนื้อหาเรื่องชีวิตในชนบทอีสานเนี่ย ลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ย หรือ คนทำไร่ทำนาเนี่ย มีคนเขียนมากมายแล้วนะครับรูปแบบนี้เนื้อหานี้ การเล่าเรื่องการเขียนถึงก็มีมากแล้ว คืองานในแนวภาคอีสานนี่มักจะเขียนกันเยอะนะครับ มีทั้งนวนิยายมีทั้งเรื่องสั้นมีทั้งสารคดีมีทั้งบทความที่คนเขียนถึง ในเชิงศิลปะในเชิงศิลปะการประพันธ์นะก็มีผู้เขียนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่ผมเอ่ยมาแล้ว เช่นเรื่องของลุงคำสิงห์หรือ ลาคำหอมที่เขียนฟ้าบอกกันนี่ เป็นรวมเรื่องสั้นที่ประสบความสำเร็จแปลเป็นหลายภาษาทั่วโลกนะ มีชื่อเสียงโด่งดังทำให้ท่านได้รับเกียรติภูมิเกียรติคุณได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ นี่ก็ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เรื่องต่อๆมาที่ผมจะเอ่ยถึงก็มีครับ นวนิยายของลมรัติวัน เรื่องโทนเทวดาที่ราบสูงหรือเรื่องของลูกอีสานอย่างหนึ่งก็คือลุงคำพูนเขียนลูกอีสาน นอกนั้นก็มีเรื่องสั้น เขียนเยอะแยะนะครับ นักเขียนของภาคอีสานเขียนเรื่องอีสานมากมายเลย ผมมาเขียนนะครับหลังจากที่ท่านต่างๆเหล่านั้นเขียนประสบความสำเร็จมาแล้ว ผมจะเขียนยังไงถึงจะแตกต่างจากท่านเหล่านั้น ถึงจะไม่ซ้ำกัน การเล่าเรื่อง ถึงอีสานที่มีมาทั้งหลายส่วนใหญ่นะครับ ก็คือการเล่าเรื่องจากมุมมองภายนอกมองเข้าไปในสังคมคนอีสาน ในลักษณะนักสังเกตการ ในลักษณะคนเห็นอกเห็นใจ เขียนเพื่อร้องทุกข์ เขียนถึงความเดือดร้อนเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับคนอีสานเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม ให้คนเห็นอกเห็นใจ เป็นลักษณะการเขียนแบบนั้นมากมายเลยนะครับงานมุมมองส่วนใหญ่แทบจะว่าทั้งนั้นเลย ดังนั้นเมื่อมีงานที่ประสบความสำเร็จขวางอยู่ข้างหน้ามากมาย ผมจะเขียนคำอ้ายผมจะเขียนแบบไหน เนื้อหาก็แบบ เรื่องที่ท่านเหล่านั้นเขียนไม่ว่าจะฟ้าว่ากันไม่ว่าจะเป็นลูกอีสานไม่ว่าจะเป็น อะไรครูบ้านนอกของครูขมาน อะไรแบบนี้นะมากกว่ามากฮะผมจะเขียนยังไงฮะถึงจะไม่เหมือนท่านเหล่านั้น ในเมื่อเนื้อหาอันเดียวกันพื้นเพเดียวกันรูปแบบเดียวกันคือเป็นนวนิยาย ก็มุมมองนี่แหละครับ คือมุมมองนี่แหละ ผมคิดว่าการเล่าเรื่อง แบบมุมมองของคำอ้ายเนี่ยคือการมองจากภายในมองจากความรู้สึกนึกคิดของตัวละครมองออกไปจากโลกภายนอก มองไปสู่โลกภายนอกที่เป็นพอพูดแล้วว่าโลกรอบข้างนั่นเอง ว่าโลกรอบข้างที่แวดล้อมคำอ้ายอยู่มันเป็นยังไง สังคมหมู่บ้านเป็นอย่างนี้ชีวิตชาวไร่ชาวนาเป็นอย่างนี้เกี่ยวข้องกับข้าราชการตำรวจทหารตำรวจหรือผู้ปกครองอย่างไง สังคมหมู่บ้านก็เกี่ยวข้องกับนายอำเภอกับอะไรต่างๆเนี่ย ก็สังเกตการณ์เหล่านี้ก็มองไปจากนี้ว่ามีความรู้สึกยังไง มุมมองของผมนี่คือมุมมองจากภายในนะฮะ สำหรับเรื่องนี้เรื่องมุมมองนี้สำคัญที่สุด จะเป็นมุมมองหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อมีมุมมองมีเรื่องเล่ามีเนื้อในสิ่งที่จะเล่ามีรูปแบบในการเล่าและมีมุมมองที่เขียนอย่างนี้แล้ว สิ่งที่จะใส่ไว้ในงานชิ้นนั้นคือความคิด นี่ฮะ ในนวนิยายคำอ้ายผมคิดยังไง โดยรวมแล้ว ก็ไม่ปิดบังเลยครับว่า เมื่อผมมีมุมมองสะท้อนออกมาจากภายในนะมองออกมาจากมาสู่สังคมแล้ว ถึงผมจะเขียนถึงเรื่องวัยเด็กเมื่อปี 2500 สมัยที่ผมอายุ 7-8 ขวบ 10 ขวบ จนถึง 11 12 ขวบนะที่จบป .4 แต่ว่าผมเขียนตอนเป็นผมเป็นผู้ใหญ่เลยนะ ผมเป็นนักการเมืองมาแล้วผมเป็นนักปฏิวัติอดีตนักปฏิวัติมาจากภูพาน ดังนั้น เรื่องของผมจึงถึงจะเขียนถึงเรื่องวัยเด็ก ผมก็ไม่ได้มองแบบเด็กผมก็ไม่ได้เขียนนิยายเยาวชน ดังนั้นนะครับตรงนี้ผมคิดยังไง ท่านที่เป็นนักวิจารณ์หลายคนนะ ที่พูดถึงนวนิยายคำอ้ายก็คือว่า ในนวนิยายคำอ้ายของผมนี้ ไม่ได้มีคำวิงวอนร้องขอ ไม่ได้มีคำ น้อยอกน้อยใจอาจจะมีบ้างตามภาษาเด็กแต่ก็ไม่ได้ไปตีโทษโกรธเคืองใคร นะครับเป็นการสะท้อนชีวิตจริงที่ประสบพบเห็นออกมา นี่แหละครับคือผมมองว่าเหตุผลสำคัญที่สุด ที่ผมพูดว่าที่ผมจะสะท้อนอย่างนี้คือไม่เป็นคำร้องทุกข์หรือคำกล่าวโทษใครว่าทำให้คนอีสานเดือดร้อนว่าทอดทิ้ง เพราะอะไรผมในฐานะยงค์ยโสธรที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วอย่างโชกโชนถึงมองอย่างนั้น คือผมคิดว่า คนทุกข์คนยาก อย่างคนอีสานหรือคนภาคอื่นในประเทศไทย ซึ่งเปรียบเสมือนกับคือคนชั้นล่าง คนรากหญ้า ต่อให้เราร้องตะโกนขอความช่วยเหลือขอความวิงวอนขอต่อฟ้าต่อดิน ต่อผู้มีอำนาจในเบื้องบน ในบ้านเมืองนะมันก็ไม่ได้รับเสียงตอบสนองครับ เขามองไม่ได้เห็นความทุกข์ความยากเขาคนอยู่คนละชั้น ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องหวังพึ่งอะไรเขาเลยเราก็ต้องพึ่งตัวเองฮะ ต่อสู้เรียกร้อง แล้วทำไมคุณถึงไปเรียกร้องให้เขาแก้กฎหมาย ให้เขาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้อันนั้นมันคือมันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองอย่างหนึ่งมันต้องทำครับไม่ใช่เดือดร้อนไปแล้วแต่นายจะทำนายจะทุจริตไงก็ช่างนายจะโกงเอาบ้านเอาเมืองไปขายไงก็ตามนายจะข่มกดขี่ข่มเหงยังไงก็ได้นี่มันไม่ใช่ครับ แต่ว่าในฐานะจิตวิญญาณของตัวละครนี่ต้อง พูดง่ายว่าต้องมองอย่างนั้นว่า ไม่ต้องไปหวังพึ่งเสียงตะโกนขึ้นฟ้ามันจะก้องกลับมาก็คือเสียงเราเอง นี่ครับ นี่แหละคือลักษณะหนึ่งในนวนิยายเรื่องนี้ ดังนั้น ถ้าท่านจะเขียนท่านก็ ต้องคิดถึงเรื่องนี้หนึ่งผมพูดถึงเรื่องรูปแบบเนื้อหา และก็ เรื่องจะเล่าโดยวิธีไหนมุมมองในการเล่าและท่านจะมีความคิดอย่างไรตัวชี้ขาดงานวรรณกรรมเนี่ยฮะ ไม่ว่าเรื่องสั้นหรือนวนิยายเนี่ยอยู่ที่ความคิดครับอยู่ที่ความคิดของเรื่องความคิดของผู้เขียนหรือความคิดตัวละครที่สะท้อนออกไป นะฮะ ลาวคำหอม ท่านคำสิงห์ซีนอผู้ประสบความสำเร็จในชุดรวมเรื่องสั้นฟ้าบัวกันเนี่ยท่านพูดเสมอนะฮะกับ น้องนุ่งหรือลูกหลานที่เป็นนักเขียนว่างานเขียนมันต้องมีอะไร งานเขียนมันต้องมีอะไรท่านจะพูดอยู่เหมือนกัน งานเขียนต้องมีอะไรก็คือ ก็นั่นแหละครับว่ามันต้องมีแก่น มันต้องมีแก่นมีสาระมีความคิดว่าให้คนอ่านนี่มันได้ขบได้คิด อะไรแบบนี้นะครับไม่ถึงเป็นเข็มทิศชี้นำอะไรไปทางไหนหรอกแต่ว่าไม่ใช่เขียนสนุกสนุกไปเฉยๆอันนี้คืองานเขียนที่มีสาระนะครับแต่ว่าถ้าท่านเขียนเดิงลม เขียนเรื่องพาฝันก็ไม่เป็นไรนะฮะ คือสิ่งนี้ ผมก็ได้พูดมา พอสมควรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องว่าท่านจะเขียนอะไรเขียนอย่างไรเขียนด้วยมุมมองอะไรและท่านจะคิดอะไรท่านก็ คือถ้าเรื่องว่าจะคิดอย่างไรเนี่ยฮะเขียนเรื่องเดียวกัน แต่ว่ารูปแบบเดียวกันเขียนเรื่องเดียวกันเมื่อความคิดต่างกันก็ต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าท่านเป็นคนที่หัวอนุรักษ์หรือหัวเก่านะผมพูดอย่างนี้ดีกว่ากับคนที่มีความคิดก้าวหน้า ท่านมองการเคลื่อนไหวของเด็ก ปลดแอกเนี่ยฮะ ครูนะใกล้วันครูแล้วผมพูดซะเลยครูจะต้องมีสองฝ่ายสามฝ่ายสองฝ่าย ครูที่อยู่ในกรอบก็เห็นว่าเด็กพวกนี้ถูกล้างสมอง เด็กดื้อไม่ฟังครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนมาแบบนั้น แต่มุมมองอีกแบบหนึ่งก็บอกว่าเด็กพวกนี้กล้าที่จะนำเสนอปัญหากล้าที่จะแก้ไข เพราะว่า ถึงเขาจะได้รับความคิดมาอย่างไงแต่ว่าคือพูดง่าย เด็กที่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ก็ไม่ใช่เด็กไม่ดีเด็กที่อยู่ในกรอบไม่กล้าออกมาเรียกร้องอะไรนี่ก็ไม่ใช่เด็กไม่ดีนะครับ แล้วเด็กที่กล้าออกมานี่ก็ไม่ใช่เด็กเสียหาย หรือว่าเป็นภัยต่อบ้านเมืองอย่างไร เด็กสองส่วนเนี่ยฮะเด็กปลดแอกกับเด็กที่อยู่ในกรอบเนี่ย ก็เป็นเด็กที่ได้อบรมมาจากระบอบการศึกษา ระบอบการอบรมมาจากปรัชญาจากพุทธศาสนาหรือจากครูบาอาจารย์มาเหมือนกันแต่ทำไมเขาคิดต่างกัน ผมขอตั้งคำถามไว้ว่า เด็กแบบไหนถ้าหากว่ามีการล้างสมอง เด็กแบบไหนที่ถูกล้างสมอง นะครับมันก็จะย้อนไปถึงวันที่ผม ทิปที่ผมพูดถึงว่าเด็กเนี่ยอย่าไปตีกรอบให้เขาให้คิดตามเชื่อตามให้ปฏิบัติตามให้เขาได้มีอิสระ เสรีในการที่จะคิดจะสร้าง ตัวผมเนี่ย แม้ว่า เหมือนว่าเป็นคนเด็กโชคร้ายไม่ได้เรียนในระบบโรงเรียนไม่ได้เรียนม.แต่ต้องไปบวชเรียน ถ้าจะว่าน้อยใจก็น้อยใจนะถ้าคิดแต่ว่าในความเป็นจริงกลับเป็นโชคดี เพราะการที่ผมไปบวชเรียนนั้น ผมได้เรียนพุทธศาสนาผมได้ภาษาบาลีผมเป็นมหาปริญญาและผมได้หลักคิด จากพุทธศาสนาในของหลักกาลามสูตรคือการคิดอย่างมีเหตุผลไม่ให้เชื่อตามครูบาอาจารย์ว่าเล่ามา ต้องมีคิดแบบเชิงตรรกะ คิดให้นั่นแหละครับหลักกาลามสูตรนั่นแหละ คือหลักเหตุผลนั่นแหละครับ นี่ผมได้สิ่งเหล่านี้มันจึงทำให้ผมนี่ผมจึงกล้าที่จะคิดอย่างที่ท่านรู้ว่าผมคิดยังไง อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมขอ จบ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยหรือว่าอาทิตย์หน้าค่อยมาพูดกันต่อว่าเมื่อผมเขียนคำว่าออกไปแล้วด้วยความคิดอย่างนี้เนี่ย ผลสะท้อนกลับมาเป็นอย่างไร เรื่องนี้นะฮะ ผลสะท้อนกลับมาอย่างไรค่อยพูดกันอีกทีครับ สวัสดีนะครับขอจบแค่นี้ก่อนครับ